สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ วันนี้มาทำไก่ย่างเกลือแบบง่ายๆกันนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้เป็นไก่ไทยนะคะ ไก่ไทยที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่แหละค่ะ เราจะนำไปย่างเกลืออีกครั้งนะคะ เพื่อให้หนังเขากรอบและอร่อยค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงที่ใช้ไก่ไทยนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้ใช้ไก่ที่ครึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ พระเอกของเราก็คือเกลือนั่นเองค่ะ ใช้เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยพริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตะไคร้นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ในส่วนของตะไคร้นะคะ จะนำไปทุบเบาๆให้แตกก่อนนะคะ เริ่มที่เกลือกันเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ ใครที่ทานผงนัวหรือผงชูรสนะคะ สามารถใส่ได้เลยค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นก็นำไปย่างหรือนำไปทอดนะคะ วันนี้ขออนุญาตใช้เป็นหม้ออบลมร้อนค่ะ วางตะไคร้ที่ทุบแล้วลงไปด้านบนนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาตั้งเวลาได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ได้ไก่ย่างเกลือหอมๆแล้วนะคะ ใครไม่มีหม้ออบลมร้อนสามารถนำไปย่างหรือนำไปทอดได้เช่นกันค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เมนูนี้ไม่ยุ่งยากแถมอร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ